สวัสดีครับ พบกับ RePower Thailand กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กับ BMW Series สาม นะครับ G ยี่สิบ โฉม LCI นะครับ หรือว่า Life Cycle Impulse นะครับ หรือว่าตัวที่เป็น Facelift นั่นเองนะครับ ของ BMW วันนี้เรามีชุดแต่งนะครับ ที่เป็น Dry Carbon ทุกชิ้นเลยนะครับ ที่สามารถตกแต่งบนเจ้า BMW Series สาม G ยี่สิบ คันนี้ได้นะครับ ก็มาเริ่มกันที่ลิ้นหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นทรง M Performance นะครับ เป็น Dry Carbon นะครับ แล้วก็ตัว Side Skirt นะครับ ทรง M Performance เช่นกัน เป็น Dry Carbon เหมือนกัน ถัดมาที่ตัว Diffuser หลังนะครับ ก็จะเป็น Dry Carbon นะครับ แล้วก็ตัว Shark Fin นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวครอบเสาอากาศนะครับ ก็เป็น Dry Carbon ส่วนตัวสปอยเลอร์หลังนะครับ หรือว่า Ducktail Spoiler เนี่ย เราจะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ แบบด้วยกันนะครับ โดยแบบแรกเนี่ยจะเป็นตัว เอ็ม สาม นะครับ ตัว จี แปดสิบ นะครับ ถัดมาตัวที่ สอง จะเป็นทรง M Performance นะครับสำหรับตัว จี ยี่สิบ นะครับ ตัวที่ สาม นี้นะครับจะเป็น ซี เอส Style นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Dry Carbon เหมือนกันนะครับ ส่วนทรงที่ สี่ ทรงสุดท้ายนะครับจะเป็นทรง เอ็ม สี่ ตัว F Series นะครับ แล้วก็พระเอกของเราอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นตัวกระจกนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Dry Carbon ที่เป็นทรง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ จี แปดสิบ จี แปดสิบสอง แท้นะครับ ซึ่งสำหรับ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ นะครับ ก็จะมีตัว support แบบนี้มาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่เป็น สามสองศูนย์ ดี หรือว่า สามสามศูนย์ อี นะครับ ก็สามารถเบิกตัว support แท้นะครับสำหรับ เอ็ม สี่ เอ็ม สาม นะครับ ไปใส่กับ จี ยี่สิบ ของเพื่อนๆได้ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับจะเป็นตัวกระจังหน้านะครับ เป็น dry carbon นะครับสำหรับโฉม LCI โดยเฉพาะนะครับ ก็เดี๋ยวเราขึ้นราคาสินค้าทุกอย่างนี้นะครับ ไว้ในคลิปนี้กันเลย เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ คันนี้นะครับ ก็จะมีลิ้นหน้า side skirt นะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วจะออกมาสวยงามลงตัวขนาดไหน ติดตามและรับชมได้ในคลิปนี้กันเลยครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชุดแต่งนะครับ มีลิ้นหน้า side skirt นะครับ ทรง M Performance ตรงรุ่น บี เอ็ม Series สาม G ยี่สิบ ตัว LCI นะครับ แล้วก็ที่เราแนะนำกันไปในต้นคลิปนะครับว่านอกเหนือจากลิ้นหน้าแล้วก็ side skirt นะครับ มีสินค้าอะไรอีกบ้างก็จะมีตัว shark fin นะครับ ตัวครอบเสาอากาศที่เป็น dry carbon นะครับ มีกระจังหน้านะครับ dry carbon มีกระจกนะครับที่เป็นทรง เอ็ม สี่ จี แปดสิบสอง นะครับ พร้อม support แท้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็น G ยี่สิบ สามสามศูนย์ อี หรือ สามสองศูนย์ ดี นะครับ ตัวนี้จะไม่มีมาให้ ยกเว้นตัวเดียวที่มีก็คือจะเป็น เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ นะครับ จะมี support ทรง เอ็ม สี่ มาให้นะครับ แล้วก็ Ducktail Spoiler นะครับ ของเราจะมี สี่ ทรงด้วยกันนะครับ จะมีทรง ซี เอส นะครับ ทรง M Performance นะครับ ทรง เอ็ม สี่ F Series นะครับ แล้วก็ทรง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ จี แปดสิบ จี แปดสิบสอง ครับผม ก็สำหรับตัวอย่างสินค้านะครับ เรามีให้ดูนะครับ เป็นบนเว็บไซต์ของพวกเรานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท repower thailand ดอท คอม นะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์ไปข้างล่างนี้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ BMW Series สาม ตัว LCI นะครับ หรือว่าก่อน LCI อยากตกแต่งชุดแต่งเพิ่มเติมครับ นึกถึง RePower ได้ครับ เรามีสินค้าไว้รอบริการเพื่อนๆ อย่างแน่นอนครับ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง YouTube Channel ของเรานะครับ RePower Thailand แล้วเราจะนำคลิปดีๆ ผลงานดีๆ รีวิวสินค้าดีๆ มาให้เพื่อนๆ ได้รับชมกันอีก เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ